สวัสดีครับผมช่างฮานะครับวันนี้รีวิวตัวนี้ครับ MacBook Air M2 ครับอาการจอเสียนะครับตัวนี้เราจะเปลี่ยนจอเฉพาะ LCD กันนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนจอยกชุดนะครับเปลี่ยนเฉพาะ LCD เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนกันว่าเราจะเปลี่ยนกันยังไงนะครับ
ที่ช่วยด้วยนะครับคุณพี่สมัยที่กับพี่เชื่อใจได้เลยชะนี้งานดีระดับมืออาชีพส่งได้ครับคุณพี่อะไรมียินดีจะให้งานดูรวดเร็วทันใช้แจ้งปัญหารู้ราคาก็ซ่อมเครื่องมือพร้อมที่จะพร้อมเช็คได้คุยง่ายๆครับพี่ Why do you need our services? Repair Apple products such as the
นี่ครับตอนนี้ตัวจอนะครับตัว Air M2 นะครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมเปิด test นะครับเปิด test จอนิดนึงครับเนี่ยก็ เปิด test สีนะครับเห็นไหมครับ test สี จะมี test ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจอเก่าที่เราแกะออกมานะครับเป็นอันเรียบร้อยดีครับ นะครับตัวนี้เปลี่ยนจอในเรียบร้อยแล้วนะครับผมช่างฮาร์ทนะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับก็จะเป็นพวกงานซ่อมพวกงาน macbook นะครับเปลี่ยนจอนะครับเปลี่ยนอะไหล่ต่างๆแล้วก็งานซ่อมเมนบอร์ดพวกอาการเปิดไม่ติดอาการโดนน้ำร้านสมายทีก็มีทั้งหมด10 สาขานะครับใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่นั่นได้ใครที่อยู่จันทบุรีแวะไปได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆช่างนะครับอยู่ในร่วมเครือข่ายกับเรานะครับสามารถเข้าไปใช้บริการได้ตามต่างจังหวัดทักมาสอบถามได้ครับวันนี้ช่างฮาร์ทลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
บริการกับเราคุณจะได้สมัยสมัยที่ทีมดูแลด้วยความจริงใจต้องการอะไรรุ่นไหนสอบถามได้เลย smile IT service .com